มาดู โอ้โห จะบอกว่า นี่เพื่อนๆดู โอ้โห ราก <laughs> ทะลุกล่องกันอย่างนี้เลย ว้าวเร่งการแตกใบแตกยอดใหม่ได้ดีมากๆเนี่ย รากเดินดี รากฝอยแตกดีเนี่ย ยอดใหม่ก็จะแทงอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆโอ้กวักมรกตแม่ก้อยใบงามมาก ว้าวมิ่งมงคลค่ะ เริ่มกัดสีแล้วค่ะเพื่อนๆโอ้สีแดงเริ่มชัดแล้วค่ะเพื่อนๆตอนแรกๆน้องจะมีขาวๆแล้วก็เขียวๆอย่างนี้นะคะพอเริ่มกัดก็จะแดงอย่างนี้เลยแล้วรสสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆแล้วรสได้ชุ่มเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรเด็ดเคล็ดลับแบบง่ายๆเลยนะคะสูตรนี้เลยค่ะทำให้บอนสีของเพื่อนนะคะ แตกกอใหญ่เป็นพุ่มสวยบอนสีนะคะ ใบใหญ่นะคะ ต้นอวบแข็งแรง เพื่อนท่านไหนนะคะ มีปัญหาว่าบอนสีค่ะแทงหลอดใหม่มาแล้วนะคะ มีอาการแบบเป็นยอดหดๆแล้วก็ยอดเหี่ยวยอดเฉาไปเลยค่ะ จนเหลือแต่ก้านค่ะแม่ก้อยขอสูตรเด็ดที่ทำให้บอนสีของหนูนะ แทงหลอดมาแล้วก็ยังคลี่ใบสวยแข็งแรง ไม่เหี่ยวไม่เฉาไปซะก่อนนะคะ สูตรนี้ยังป้องกันเชื้อโรคเชื้อราแบบธรรมชาติ ไล่มด ไล่หนอน ไล่แมลงได้ด้วยนะคะต้นไม้พืชผักไม่งาม ไม่สวย ไม่ติดดอกออกผลใบหงิกใบงอ แก้ปัญหาง่าย ๆ ด้วยสิ่งนี้กันเลยค่ะ เราไปดูวิธีทำ ด้วยกันเลยนะคะ
เร่งการเจริญเติบโตเร่งการติดดอกออกผลแถมยังไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาตินะคะไหนมีปัญหาปลูกบอนสีไปแล้ว แทงหลอดแล้วค่ะแม่ก้อยไงหลอดเหี่ยวเฉาเน่าซะก่อน เหลือแต่ก้านค่ะแม่ก้อยบอนสีของหนูนะคะ ไม่สวยไม่สดไม่โตเลย เราใช้สูตรนี้กันเลยนะคะวัสดุอุปกรณ์หลักค่ะหัวใจของงานก็คือกะปิเลยนะคะกะปิที่ให้สารไตโคซานนะคะบอนสีของใครไม่งามนะคะ เกิดเนื่องจากหัวบอนสีนะคะ คือในดินนะคะ หัวที่อยู่ในดินนะคะ ไม่แตกรากฝอยค่ะ เราเร่งการแตกรากฝอยของน้องบอนสีแบบง่ายๆนะคะ ด้วยกะปิเลยแตกรากฝอยดีน้องบอนสีก็จะแทงใบใหม่ค่ะเพื่อนๆปัญหาว่าทำไมยอดเน่าซะก่อนนะคะ เกิดเนื่องจากนะคะ รากตรงนั้นค่ะเน่าก่อนค่ะ พอรากเน่าปุ๊บยอดก็เน่าด้วยค่ะเพื่อนๆนี่เร่งรากใหม่ง่ายๆด้วยกะปิกันเลยนะคะ เป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะยาล้างจานค่ะ ไว้ไล่มดไล่หนอนไล่แมลงไข่หนึ่งฟองค่ะ โปรตีนและแคลเซียมที่พืชผักต้องการนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เร่งรากเร่งการเจริญเติบโตระเบิดรากระเบิดหัวนะคะทำให้น้องบอนสีกิ่งก้านแข็งแรงดีต้นอวบ แถมยังไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาติด้วยนะคะ เร่งการแตกรากฝอยของน้องบอนสีง่าย ๆนะคะ ด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเลยนะคะ เพื่อนไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ สามารถใช้ปุ๋ยกล้วยได้หรือปุ๋ยผลไม้ทุกสูตรทุกตัว เป็นน้ำ EM นะคะ แทนได้นะ น้ำซาวข้าวนะคะ เร่งเขียวเร่งการเจริญเติบโตแบบง่ายๆน้ำซาวข้าวในช่วงเช้าไว้เลยค่ะ เก็บไว้หลายวันมีกลิ่นค่ะแม่ก้อยเพื่อนๆก็เติมน้ำตาลทรายลงไป 2-3 ช้อนโต๊ะก็คือปุ๋ยสูตร 16 16 16 นะคะบำรุงได้ทุกส่วนเลยค่ะบำรุงตั้งแต่ระบบลำต้นกิ่งก้านใบดอกและผลนะ
เริ่มเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าไข่หนึ่งฟองค่ะเพื่อนๆนี่ตอกเลย โปรตีนและแคลเซียมที่พืชผักต้องการค่าใส่ลงไปด้วยนะ
ค่ะ
นี่เลยค่ะเครื่องดื่มชูกำลังนะคะให้น้องบอนสีนะคะ
ค่ะ
จากที่โทรมๆนะใบเหลืองๆจากช่วงนี้นะคะ เข้าหน้าหนาวแล้วนะบอนสีเพื่อนๆจะมีอาการแบบทิ้งใบเหลืองไม่ต้องกังวลนะคะ ที่เหลืองๆอ่ะเพื่อนๆเด็ดออกเลยการกระตุ้นนะคะ
ค่ะ
ให้เขาแทงใบใหม่ไวๆนะเราใช้สิ่งนี้ช่วยด้วยนะดื่มชูกำลังนะคะเราใส่ลงไปค่ะ2ฝาค่ะเร่งการแตกรากฝอยแบบง่ายๆค่ะบอนสีใบใหญ่ใบดกต้นอวบแข็งแรงค่ะท้อใจแล้วค่ะแม่ก้อยขาบอนสีไม่สวยเลยไม่โตเลยค่ะแม่ก้อยนี่กะปิเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าค่ะเพื่อนๆ
นะคะ
ป้องกันเชื้อโรคเชื้อรากันแบบง่ายๆนะคะเร่งการแตกรากฝอยได้เป็นอย่างดีนะคะสามารถตรึงไนโตรเจนลงสู่ดินนะคะนี่ระเบิดดินค่ะให้ดินร่วนซุยง่ายๆนะคะด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเลยนะเราใส่ลงไปค่ะเพื่อนๆของดีจริง นี่ใส่ลงไปนะคะ2ช้อนนะคะเพื่อนๆค่ะ
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทำมาจากอะไรคะแม่ก้อยขาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทำมาจากนะคะไข่กะปิผงชูรสน้ำปลานะคะหมักไว้7วัน14วันเพื่อนๆก็จะได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแดงก่ำใสปิ๊งอย่างนะคะเป็นปุ๋ยเร่งดอกเร่งผลกำจัดเชื้อโรคเชื้อราแบบง่ายๆเลยค่ะ
ช่วงนี้บอนสีของหนูไม่งามเลยค่ะแม่ก้อยพลิกดูที่ใต้ใบมีทั้งหนอนแถมยังมีเพลี้ยแป้งมากวนนะคะเพื่อนๆนี่ไล่มดไล่หนอนไล่แมลงกำจัดเพลี้ยไฟไล่แดงแบบง่ายๆค่ะด้วยน้ำยาล้างจานเลยนะคะเราใส่ลงไปนะคะ2ช้อนนะคะเพื่อนๆใส่น้ำซาวข้าวลงไปนะคะเพื่อนๆไม่มีใส่น้ำสะอาดธรรมดาได้นะคะบี้กะปิค่ะเพื่อนๆค่ะ ที่เป็นก้อนๆบี้เลยค่ะ ปุ๋ยและฮอร์โมนไข่แบบเร่งด่วนสูตรนี้ค่ะเป็นทั้งปุ๋ยและยาไล่แมลงนะคะป้องกันเชื้อโรคเชื้อราระเบิดรากน้องบอนสีเร่งหลอดใหม่เป็นใบอวบสวยนะคะนี่ใบดกแตกกอเก่งค่ะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆขาสูตรนี้นะคะเราผสมต่อฟอกกี้ที่ฉีดพ่นนะคะขนาด1ลิตรนะสามารถฉีดพ่นได้ทุกวันในช่วงเช้าและเย็นๆค่ำๆเลยนะคะ พืชไหนนะคะที่แตกใบแตกยอดใหม่นะคะเพื่อนๆใช้สูตรนี้เลยไปฉีดพ่นนะเนื่องจาก ยอดใหม่หรือหลอดใหม่ของน้องบอนสีเนาะเพิ่งแทงออกมานะคะเนี่ยมดหนอนแมลงเขาจะชอบค่ะเขาจะไปเกาะค่ะเพื่อนๆเราก็นำสูตรนี้ไปฉีดพ่นเลยทำให้หลอดที่ม้วนๆของน้องบอนสีค่ะคลี่ใบใหม่ได้ไวมากๆแล้วก็ฉีดพ่นทางดินด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะเรามาดูวิธีใช้กันเลยนะคะสูตรนี้เป็นทั้งปุ๋ยและยาไล่แมลงกำจัดเชื้อโรคเชื้อราระเบิดรากระเบิดหัวนะคะแก้อาการยอดเน่านะคะไม่แทงหลอดเลยค่ะแม่ก้อยนี่คือบอนสีนะคะที่แม่ก้อยผ่าหัวนะ โอ้โหจะบอกว่า นี่เพื่อนๆดูโอ้โหราก
ทะลุกล่องกันอย่างนี้เลยค่ะอู้รากเดินดีมาก ตอนเช้าเนาะเราก็มาเปิดกล่องเลยค่ะเพื่อนๆมาฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่ โอ้นี่เพื่อนๆดู นี่ โอ้โหนี่รากแบบ ช้อนหงายท้องออกมาอย่างนี้ โอ้รากทะลุจริงเห็นไหมคะรากขาวๆค่ะ ฟูแล้วค่ะเพื่อนๆเราก็ใช้สูตรนี้เลยค่ะ ฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆนี่ฉีดพ่นเลยนะคะ นิดๆพอประมาณค่ะเพื่อนๆกำจัดเชื้อโรคเชื้อราแก้อาการผ่าบอนสีไปแล้ว ขึ้นราเน่าก่อนนะคะ ในกรณีถ้าเพื่อนๆพบว่าน้องเน่านะเพื่อนๆหยิบออกมานะคะ แล้วก็ไปฝังหรือไปปลูกใต้โคนต้นไม้ใหญ่นะคะ เดี๋ยวเขาจะงอกค่ะ คือมีเปอร์เซ็นต์ลุ้นก็อย่าเพิ่งทิ้งไปซะทีเดียวเนาะก็ปิดกล่องเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆค่ะ วางไว้ที่ร่มลำไรนะคะ โดนแดดส่องถึงค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็ฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะ เพื่อนๆค่ะเร่งการกัดสีน้องบอนสีได้เป็นอย่างดีนะคะเพื่อนๆจ๋านกสีอุสาค่ะเพื่อนๆนี่น้องจะแบบ กึ่มแบบชมพูเด่นชัดนะคะ แบบเม็ดก็โอ้โหชมพูกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆอะโกนิมาก็ใช้ได้นะคะ สีสวยค่ะว้าวตะละแม่กุสุมาแม่ก้อยโอ้โหจากเป็นหลอดๆค่ะวันนี้คลี่ใบแล้วค่ะเพื่อนๆโอ้สีสวยสดมากๆ ใบไหนนะคะ เพื่อนๆที่มีอาการแบบว่าน้องหมดอายุแล้วอะซีดแล้วนะคะเนี่ยปลายใบเป็นอย่างนี้เนาะเพื่อนๆเด็ดได้เลยค่ะ เด็ดทิ้งได้เลยค่ะ อย่างนี้นะคะ เด็ดเลยเพื่อนๆดูที่ใต้ใบเนี่ยโอ้โหเหมือนมีลายแดงลายขาวเนี่ยเล็กๆเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ย นี่เก็บไปทิ้งไกลๆนะคะ อย่าอยู่ในแปลงของเราค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยโอ้ตะละแม่กุสุมาของแม่ก้อยนี่แหละค่ะ คือกระถางนี้แหละ ที่มีปัญหาเหมือนเพื่อนๆที่คอมเมนต์ถามแม่ก้อยมานะแทงยอดมาแล้วเน่านะคะ เพื่อนๆดูแต่ตอนนี้นี่น้องสดใสมากนี่ดูแต่กอแบบโอ้โหแต่กอตะพื้ตะพือแต่กอเก่ง แล้วก็ใบใหม่นี่สมบูรณ์แข็งแรงมากๆฉีดพ่นให้ครบเลยค่ะ บนใบใต้ใบนะคะที่ลำต้นค่ะเนี่ยอยากให้ลำต้นอวบๆนะคะ นี่เน้นเลยค่ะแม่ก้อยก็จะฉีดพ่นทุกวันเลยนะคะ หรืออย่างน้อยนะคะ เราจะฉีดทุก 2-3 วันน้อยสุดนะคะ สัปดาห์ละครั้งค่ะเพื่อนๆสวยสวยทุกต้นเลยเนี่ยเพื่อนๆจ๋านี่จากเน่านิดๆนะคะ นี่โอ้โหมาสวย บอนสีกัดสีเต็มใบทุกใบค่ะเพื่อนๆโอ้ โหทำไมบอนสีแม่ก้อยถึงกอใหญ่อย่างนี้นะคือแม่ก้อยผ่าฝากเลยค่ะผ่ารอบๆอ่ะมีหัวเดียวเองแม่ก้อยก็ผ่ารอบๆเลยนะคะ นี่พ่นทางดินด้วยโอ้โห ดูหลอดซะก่อน แทงหลอดปุ๊บก็กัดสีเลยค่ะเพื่อนๆนี่น้องงามมากฉีดพ่นเลยค่ะ อีเหนาค่ะอีเหนาแผงของแม่ก้อยนี่มีจุดชมพูด้วยเพื่อนๆไปสังเกตดูนะแดงวัววัวแดงใบไหนเก่าแล้วแก่แล้วนะคะ เพื่อนๆอย่างนี้นะ ติดได้เลยอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆติดอย่างนี้เลยค่ะ แม่ก้อยได้นกสีอุสานะเนี่ย แบบมีเป็นจอมเนาะเป็นจอมผ่าฝากได้ไหมคะเป็นจอมก็จะครึ่งหนึ่งเนาะเพื่อนๆก็ผ่ารอบๆไป1 2 3รอบๆเลยก็ได้ประมาณ8ส่วนเนาะเนี่ยก็จะแทงใบใหม่เยอะๆแน่นๆอย่างนี้เลยค่ะเนี่ยแม่ก้อยก็ผ่าฝากทั้งนั้นเลยเนี่ยโอ้โหเพื่อนๆดูเห็นไหมเยอะเยอะใบดกใบเยอะบอนสีไปแล้วแทงยอดมายอดเน่าค่ะเหลือแต่ก้านค่ะแม่ก้อยเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยเห็นอย่างนี้เนาะเพื่อนๆเนี่ย เด็ดเลยค่ะ เดี๋ยวทิ้งอย่างนี้เลยนะ มาที่วิธีแก้ไขเลยค่ะมียอดแล้วมีหลอดแล้วหดเหี่ยวเน่าไปซะก่อนนะคะต้นไม่โตต้นโทรมนะคะทำไงคะแม่ก้อยคะนี่ให้เพื่อนๆนะคะ เอาน้องขึ้นมาเลยค่ะเพื่อนๆอย่างนี้เนาะเนี่ยทำไมไม่โตเพื่อนๆดู น้องแบบน้องไม่มีรากฝอยเลยอะเดี๋ยวแม่ก้อยไปล้างหัวน้องบอนสีให้เพื่อนๆดูนะ นี่ค่ะแม่ก้อยไปล้างหัวน้องบอนสีมาแล้วเพื่อนๆดู <laughs> มีแต่จอมแล้วก็ไม่มีรากฝอย พืชที่เขาจะแตกใบได้ต้องมีรากฝอยนะคะเพื่อนๆส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่กระตุ้นการแตกรากฝอยใหม่เนาะคือ1รากฝอยก็คือ1ใบ1หลอดเลยค่ะเพื่อนๆทำยังไงคะแม่ก้อยขาเนี่ยเหมือนจะเน่าด้วยเนี่ย มาเลยค่ะเพื่อนๆป้องกันเชื้อโรคเชื้อราปูนแดงค่ะปูนแดงกินหมากของคุณยายโอ้แม่ก้อยเพิ่งมาสังเกตเนี่ยน้องมี1รากฝอยอยู่ค่ะเนี่ย โอ้โหได้1รากฝอยได้1ใบจริงๆเลยค่ะเพื่อนๆเนาะ อยากได้หลายใบต้องกระตุ้นรากกันหน่อยค่ะเดี๋ยวกำจัดเชื้อโรคเชื้อรากันก่อนนะเนี่ยป้ายปูนแดงบางๆค่ะป้าย ที่แผลน้องค่ะปูนแดงเขาก็จะมีแคลเซียมด้วยแล้วก็เป็นยาปฏิชีวนะแบบธรรมชาติค่ะป้องกันเชื้อโรคเชื้อราน้องจะได้โตไวๆนะคะ ไปปูนแดงหรือยาแดงของต้นไม้เรียบร้อยแล้วค่ะแม่ก้อยก็จะผึ่งลมไว้ก่อนนะ ดินเก่าที่เพื่อนๆปลูกน้องบอนสีไม่ใช้แล้วนะคะเรามาทำดินปลูกแบบใหม่เลยนะคะก็คือดินร่วนนะคะดินร่วน1ส่วนนะคะใบก้ามปูหรือใบมะขาม3เป็นใบพืชนะคะ3ดิน1นะคะรองก้นด้วยมะพร้าวสับที่แม่ก้อยแช่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้แล้วแก้ปัญหาง่ายๆแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋ามะพร้าวสับนะคะรองก้นกระถางเลยค่ะ ดินใบก้ามปูดินใบมะขามค่ะเร่งรากน้องแบบง่ายๆนะคะเพื่อนๆน้องบอนสีเขาชอบดินโป่งร่วนซุยนะคะ รากฝอยจะได้เดินดีๆค่ะเพื่อนๆบ้านแม่ก้อยมีต้นมะขามใหญ่นะคะเนี่ยแม่ก้อยก็ใช้ดินนะคะดินใต้ต้นมะขามอ่ะแดงๆเนี่ยค่ะลองก้นด้วยน้องบอนสีที่มีปัญหามาเลยค่ะเพื่อนๆจ๋ามีดมาเลยนะคะเนี่ยบ้างอย่างนี้นะคะเนี่ย บ้างนิดๆแต่ไม่ขาดค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8จะได้ประมาณ8ส่วนนะคะเฉลี่ยนะเพื่อนๆนะนี่บังเสร็จแล้วบังให้น้องเจ็บค่ะก็จะเป็นการกระตุ้นรากใหม่แล้วก็แทงหน่อได้เร็วมากๆเราจะเรียกว่าเป็นวิธีผ่าฝากนะวางน้องบอนสีลงไปเลยค่ะเพื่อนๆวางไว้ตรงกลางนะคะนี่จัดระเบียบให้สวยงาม ให้ดินปลูกของเรา ใบมะขามเพื่อนๆที่เป็นคนเมืองเนาะหนูไม่มีใบมะขามแค่แม่ก้อยทำยังไงคะใบมะขามมีในอินเทอร์เน็ตนะเพื่อนๆนะสั่งได้นะหรือใบก้ามปูล้วนๆค่ะเขาก็มีแบ่งขายค่ะเพื่อนๆโอเคแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็จะมาอบน้องนะขันจานชามมาเลยค่ะเพื่อนๆวางน้องลงไปเลยนะคะใส่น้ำนิดเดียวนะคะอยู่ที่ประมาณครึ่งนิ้วค่ะเพื่อนๆจ๋านิดๆค่ะ กระตุ้นให้น้องแตกรากไวๆนะคะเครื่องดื่มชูกำลังนะใส่ลงไปด้วยนะคะ1ฝานะเดี๋ยวเราจะลดทางดินเลยค่ะเป็นปุ๋ยทางดินค่ะเพื่อนๆใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะ1ฝาจ้า เราได้ปุ๋ยของดีของเราแล้วค่ะเพื่อนๆป้องกันเชื้อโรคเชื้อรา กระตุ้นรากน้องใหม่นะคะ ราดยังไงคะแม่ก้อยพอชุ่มๆนะให้เห็นว่าเนี่ยน้ำ ไหลออกที่กระถางแล้วค่ะนี่ก็แสดงว่าน้ำปุ๋ยของเราค่ะชุ่มชื้นแล้วค่ะมาเลยค่ะเพื่อนๆเราอบ
เพื่อน
น้องแบบง่ายๆค่ะวางลงไปเลยค่ะ นี่ ง่ายๆอย่างนี้เลย ใส่ถุงล็อกไว้เลยค่ะให้น้องร้อนค่ะคือควบคุมนะคะความร้อนน้องบอนสีชอบอากาศร้อนชื้นนะคะ นี่ก็จะเป็นสูตรโบราณเรียกว่าเป็นการควบแน่นนะคะเพื่อนๆพอควบแน่นอย่างนี้ปุ๊บก็จะเกิดไอน้ำค่ะไอน้ำก็จะตกไปในกระถางค่ะก็จะเป็นการกระตุ้นรากน้องบอนสีนะบอนสีก็จะใบใหญ่ใบโตนะคะเราจะคุมนานขนาดไหนคะแม่ก้อยขาคุมได้นานเลยค่ะคือดูลักษณะว่าน้องสวยงามปิ้งปังเพื่อนๆก็แก้ถุงออกนะคะมาวางมาปลูกไว้ด้านนอกได้เลยค่ะสูตรนี้นะคะไม่ใช่เพียงแต่กระตุ้นการแตกรากน้องบอนสีที่ไม่แทงหลอดแทงใบนะเพื่อนๆที่เพิ่งซื้อบอนสีเพิ่งเอฟน้องบอนสีมาน้องมีอาการเหี่ยวโทรมไม่สวยนะคะก็ใช้วิธีนี้เคล็ดลับนี้ได้เช่นกันนะคะนี่วางไว้ที่ร่มรำไรค่ะเพื่อนๆโดนแสงแดดอ่อนๆในช่วงเช้านะจ๊ะเมื่อน้องโตและแข็งแรงเพื่อนๆก็มาวางมาเลี้ยงมาปลูกใส่ถาดหล่อน้ำเลี้ยงไว้ด้านนอกเช่นกันได้นะคะคุณใช้สูตรนี้ค่ะ
เราเลยล่ะ ค่ะ
เป็นปุ๋ยกระตุ้นรากน้องแบบง่ายๆเลย ไปที่กระถางได้เช่นกันค่ะกำจัดเชื้อโรคเชื้อราเนาะกับปุ๋ยทางใบฉีดพ่นทางใบและฉีดพ่นทางดินได้สูตรนี้นะคะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยไล่มดไล่หนอนไล่แมลงกำจัดเชื้อโรคเชื้อราเนี่ยเพื่อนๆอย่าไว้ใจฉีดพ่นให้เรียบร้อยเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเสร็จแล้วก็ใช้เลยนะคะผสมต่อน้ำนะคะ10 ถึง 20 ลิตรนะคะใช้ได้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋า เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋านี่มีแก้วนะคะใช้แก้วเลยค่ะสูตรนี้นะคะไม่ใช่เพียงใช้แต่น้องบอนสีนะอโกนิมานะคะนี่สุวรรณภูมิค่ะเพื่อนๆนี่ด่างสวยค่ะถือว่าหายากนะเพื่อนๆมีโอกาสเห็นน้องก็ซื้อมาเก็บไว้เลยนะคะอโกนิมาประกายเพชรค่ะน่าจะเรียกว่ารวยทรัพย์นะนี่อู้แทงหลอดดีมากๆว้าวเพชรน้ำหนึ่งค่ะเพื่อนๆร้านรถเลย โอเนียมค่ะใช้ได้เช่นกันค่ะตระกูลเงินไหลต่างๆค่ะเพื่อนๆร้านรถเลยว้าวแสงเงินแสงทองอีพีค่ะเพื่อนๆร้านรถเลยค่ะเพื่อนๆนี่ตอนนี้ค่ะจากขี้เลขี้เลค่ะตอนนี้อู้สีเริ่มสดใสแล้วค่ะเพื่อนๆร้านรถสูตรนี้เลยค่ะมีเหยือกก็ใช้เหยือกได้เลยนะว้าวดูคิวไม่ก้อยซะก่อนนี่แตกใบแตกยอดเป็นพุ่มสวยดีมากๆร้านรถสูตรนี้เลยค่ะป้องกันราน้ำค้างราสนิมในช่วงเช้าได้ด้วยนะคะป้องกันราสนิมราน้ำค้างสำหรับผักกินใบมาฉีดพ่นในช่วงเช้าเลยค่ะ6 โมง 7 โมงนะคะ ถึง2 โมงเช้าค่ะฉีดเลยค่ะเพื่อนๆกุหลาบกำลังงามเลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นสูตรนี้เลยนะป้องกันเพี้ยไฟไรแดงได้ดีมากๆหนาวแล้วหากุหลาบมาปลูกกันนะคะกล้วยไม้ค่ะเพื่อนๆค่ะกำลังออกดอกดีเลยหน้านี้นะคะฉีดพ่นเลยค่ะ
ที่ลำต้นเลยค่ะฉีดพ่นไปเลยค่ะ
ต้นไม้แม่ก้อยสวยมาก
พ่นเน้นๆไปที่วัสดุปลูกด้วยนะโคโลคาเซียแบ็กเมจิกค่ะเพื่อนๆแม่ก้อยปลูกในน้ำแล้วก็ปลูกลงดินนะคะ
นะคะเพื่อน
เพื่อนๆเห็นไหมปลูกในน้ำจะโตไวมาก ออกมาตอนแรกน้องจะใบเขียวนะ พอนานๆน้องจะค่อยๆใบสีม่วงค่ะเห็นไหม ปลูกในดินจะใบเล็กนะคะนี่สู้ปลูกในน้ำจะดีกว่าเนาะไหลจะพุ่งดีค่ะ
เพื่อนท่านไหนนะคะที่รักเสน่ห์จันทร์นะคะสูตรนี้ก็ใช้ได้นะคะเพื่อนๆโอ้เสน่ห์จันทร์โกเมนแม่ก้อยสวยมากฉีดพ่นที่ลำต้นเลยค่ะอยากให้ลำต้นอวบแข็งแรงนะคะเพื่อนๆนี่ชอบสายลุ้นค่ะซื้อมาเลยค่ะเสน่ห์จันทร์ค่ะเพื่อนๆน้องลุ้นด่างแบบธรรมชาติเลยนี่เสน่ห์จันทร์โกเมนหูชิดค่ะร่องลึกนะคะโอ้ นี่เพื่อนๆดูนี่ตัวนี้ของแม่ก้อยสมบูรณ์มาก2 ปีแล้วค่ะเพื่อนๆให้ลูกมา3 ต้นแล้วค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลย อ้าวเร่งการแตกใบแตกยอดใหม่ได้ดีมากๆเนี่ยรากเดินดีรากฝอยแตกดีเนี่ยยอดใหม่ก็จะแทงอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆโอ้กวักมรกตแม่ก้อยใบงามมากสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ฉีดพ่นเลย ฉีดพ่นให้ปุ๋ยฮอร์โมนในช่วงเช้าก็จะดีอย่างนี้ค่ะพืชสามารถสังเคราะห์แสงและนำไปใช้นะคะได้ทันทีค่ะโอ้มะเขือมะนาวนะคะแม่ก้อยก็มีนะคะโอ้มะนาวแม่ก้อยดกมากฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเร่งการติดดอกออกผลแบบง่ายๆค่ะเพื่อนๆนี่ปาเต๊ะหรือผีเสื้อสมุทรนะคะเพื่อนๆคอมเมนต์ด้วยนะลารถเลยค่ะเพื่อนๆว้าวร่อนทองค่ะเพื่อนๆลารถเลยค่ะ ลารถให้ชุ่มเลยค่ะเพื่อนๆว้าวเจ้าคุงไกเซอร์ค่ะเพื่อนๆนี่แดงดีจริงๆค่ะหน้าหนาวเนี่ย หามาปลูกกันนะ
ค่ะแม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะ จนจบคลิปวิดีโอค่ะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ มีต้นไม้พืชผักที่งามๆปลูกน้องบอนสี รักบอนสีนะคะ ขอให้บอนสีของเพื่อนนะคะ สวยๆแข็งแรงทุกต้นกันเลยนะบ๊ายบายไปก่อนนะคะ หนาวแล้วรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน